สวัสดีครับ ผม unick channel นะครับอ่าผมชื่อนิกนะครับ ก็วันนี้ที่จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรียนภาษาจีนนะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยเป็นพนักงานนะครับที่อยากมีความรู้เกี่ยวกับภาษาเลยไปเรียนกับอาจารย์เหล่าชื่อท่านหนึ่งนะครับ และผมอยากทำคลิปนี้ให้กับน้องๆพี่ๆได้ดูกันเก่งไปพร้อมๆกับคนดูนะครับ อยากคุยภาษาจีนกับคนจีนคล่องแคล่ว เวลาที่เราจะไปเที่ยวก็พูดกับคนจีนได้นะครับ อ่านออกนะครับ เพราะว่าที่ประเทศจีนเนี่ยก็มีตัวหนังสือภาษาจีนน้อยมากที่จะมีพินอินเรามาเริ่มเรียนไปพร้อมกันเลยครับ เริ่มเรียนพินอินก่อนเลยนะครับ ก็พินอินเนี่ยจะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด พยัญชนะนะครับ และมีสระอีกสองตัวและมีสระเดี่ยวอีกหกตัวนะครับเรามาเริ่มเรียนไปพร้อมกันได้เลยนะครับ พยัญชนะแรก บัว บัว ดูปากผมนะครับ บัว อ่า ตัวแรกไปแล้วนะครับ ตัวที่สองก็พัว พัว นะครับ ดูปากพัวนะครับ พัว ตัวต่อไป มั่ว มั่ว นะครับ ฟัว ฟัว เตื้อ เตื้อ เทื่อ เทื่อ นะครับ เนื้อ เนื้อ เลือ เลือ ครับ เกื้อ เกื้อ นะครับ เครือ เครือ นะฮะ เฮือ เฮือ นะครับ อ่า ต่อต่อไป จี้ จี้ นะฮะ ชี่ ชี่ ซี่ ซี่ แล้วก็ จื้อ จื้อ ชื่อ ชื่อ ซื่อ ซื่อ นะฮะ แล้วก็ จื้อ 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 ชื่อ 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 อ่า ชื่อ ชื่อ ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง รื่อ รื่อ นะฮะ พยัญชนะกึ่งสระ อี อี อู อู สระเดี่ยวมีทั้งหมดหกตัว อา อา โอ โอ เออ เออ อี อี อู อู ดูคำนี้จะยากนิดนึงนะครับ ดูที่ปากของนิกได้เลยนะครับ อี อี นะฮะ อ่า วันนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปใน อี พี ต่อไปนะครับ อ่า ขอให้น้องๆตั้งใจนิดนึงนะครับ มัน มันออกจะยากนิดนึง แต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ ก็อยากให้แบบเรียนไปด้วยกันพร้อมกัน มีคำถามสงสัยคอมเมนต์ในใต้ล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เป็นกำลังใจให้กับ unick channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ